สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาเซอร์วิสนอกสถานที่ครับผม เป็นเครื่องสีข้าวของหัวชิงนะครับผม ลูกค้าก็สั่งมาทางออนไลน์นะครับ นี่นะครับ ก็ช่างโต้งก็มากับทีมงานนะครับ ก็มาเช็คให้นะครับ มาติดตั้งมอเตอร์ แล้วก็ลูกค้าประสงค์อยากจะได้จอแสดงผลไฟนะครับ ที่เขาเจ้าบ่ติดมานะครับ เป็นลูกค้าอยากได้นะครับ ช่างโต้งกำลังเจาะให้นะครับผม นี่ครับ จอแสดงผลนะครับ มันก็มีข้อดีนะครับ เครื่องลูกค้าเนี่ยกับมอเตอร์ใหม่นะครับผม เฮาก็ได้มาเปลี่ยนให้ ก็คือเวลาไฟตกนะครับ หรือว่าเครื่องขัดข้อง เครื่องเขามันติดนะครับ หรือว่าลำมันติดจังซี่นะครับ
สัญญาณ
สัญญาณมันจะแจ้งนะครับ ว่าไฟมันจะโหลดนะครับ จะเบิ่งที่แอมป์ไฟนะครับ ไฟขึ้น แอมป์ไฟขึ้นสูง ขึ้น 18 19 20 แล้วบ่ลดลงนี่คือแสดงถึงการเครื่องขัดข้องนะครับผม เครื่องเริ่มมีปัญหานะครับ ก็ให้เฮาหยุดการทำงานนะครับ การสีนะครับ อีกนะครับ เนี่ยช่างโต้งก็มาติดตั้งให้นะครับ ติดตั้งมอเตอร์ แล้วก็ใส่จอแสดงผลไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะแจ้งไฟที่เสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ มันก็จะแสดงผลไฟ กำลังไฟโวลต์นะครับ ว่ามาเท่าไหร่นะครับ โดยปกติไฟ 220 โวลต์นะครับ ถ้าไฟต่ำกว่า 190 นะครับ เฮาก็บ่ควรสีหนักนะครับผม ส่วนมากถ้าไฟต่ำหลายก็แนะนำลูกค้าปรับสีอยู่ที่เลขรอบแรกให้สีเลข 0 นะครับ ให้ขัดสองรอบนะครับ กระเทาะเปลือกรอบสองก็จั่งค่อยขัดขาวนะครับ ตัวนี้นะครับช่างโต้งก็กำลังติดตั้งให้อยู่นะครับผม ก็รีวิวให้เบิ่งนะครับผม นะครับ คิดจะซื้อสินค้านะครับผม ซื้ออยู่ไสก็ได้ หากต้องการความคุ้มค่าและบริการหลังการขาย นึกถึงเครื่องสีข้าวครัวเรือนไข่มุกสยามครับผม หรือศูนย์ซ่อมเครื่องสีข้าวอุดรช่างโต้งนะครับผม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ